กรุงเทพมหานครได้จัดงานเพื่อคืนความสุขให้กับประชาชน ด้วยการจัดงานกรุงเทพแสงสีแห่งความสุข Bangkok Light of Happiness ให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่จนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เข้ามาในกรุงเทพมหานครเพิ่มมากขึ้น และพัฒนาการท่องเที่ยวให้กรุงเทพมหานครเป็นที่รู้จัก และเป็นมหานครแห่งความสุขของทุกคน ความโดดเด่นของการแสดงไฟประดับครั้งนี้ แต่ละจุดล้วนมีที่มา ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ รูปดอกไม้ไทย หรือสีสันที่ใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุโมงค์ปีกแห่งความสุข ผีเสื้อระยิบระยับกว่าหมื่นตัว จะโบกบินนำความสุขให้แก่ทุกท่าน ด้วยเทคนิคแสงสีสุดตระการตา ทั้งนี้ไฟประดับ แอล อี ดี จะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ได้มาชมความงดงาม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้น